ไม่มากนะครับแม่น้ำนะครับสำหรับน้ำทุ่งนั้นอาจ จะอยู่ตัวนะครับเพราะว่าทางด้าน ทับค้อทั้งนอกๆนั้นก็ยุบลงมาหมดแล้วนะครับ
กำลังจะเข้าเลย
ตอนนี้ก็จะมีอยู่ในแม่น้ำน่านนะครับที่จะกระเตื้องขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นบ้านที่อยู่ตามริมแม่น้ำน่านนะครับก็ให้ระมัดระวัง นะครับคอยดูนะครับถ้ามีเหตุร้ายอะไรก็ มาแจ้งนะครับมาแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่หรือว่าอบต.หรืออะไรก็ได้นะครับให้ท่านมาแจ้ง นะครับมาหา นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านผู้การก็จะออกมาตอนนี้ท่านก็พบอยู่กับท่านนายอำเภอท่านปลัดอำเภอแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วรายพร้อมด้วยท่านสมาชิกของอบต.งิ้วรายเราทุกคนนะครับ ทั้งหมดยืนเลยครับ ตอนนี้ท่านผู้การมาแล้วครับ
มาเยอะทับกันเลย
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาว บ้านงิ้วรายนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทหาร ได้มา ช่วย เรื่องน้ำท่วมในจังหวัดพิจิตร คือทหารที่มาช่วยที่เนี่ยมาจากกองทัพบกเพชรบูรณ์เพราะว่าของเรารับสองจังหวัด เพราะว่าเพชรบูรณ์ ปีนี้ไม่ท่วมมาท่วมหนักที่พิจิตรของเราก็ มีชุดต่างๆไปอยู่ตามหลายอำเภอ สำหรับอำเภอตะพานหินนั้น ทางเรือทุ่งบทวิทย์ เขามา ตั้งหลักอยู่ที่นี่ที่อำเภอเทศบาล เราก็มาช่วย นี่ก็ได้ทราบข่าวจากท่านนายอำเภอ นะครับแล้วก็ท่านนายกว่าที่นี่ น้ำมาทั้งสองด้านเลย น้ำน่านล้นมาแล้วก็น้ำป่าก็มาด้วย ก็เลย ได้ ขอท่านนายทัพขอของมาแจกพวกเรา ได้มาเมื่อวานรีบมานะครับ แต่ตั้งใจจะไปแจกให้ถึงบ้านแต่ว่ามัน ปรึกษากับ คนที่เตรียมแล้ว บางทีมันเข้าไปลำบาก แล้วก็ ชุดนี้ก็แจกก่อนแล้วจะลงเรือไปแจกตามบ้านนะครับ ก็เป็นน้ำใจ นะครับจากกองทัพบกนะครับ ที่มาช่วยเหลือพวกเรานะครับก็ เป็น ของเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะช่วยกันได้ก็ช่วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับแถวที่หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับตั้งแต่แถวนางซูนเลย นะครับ หรือจะ ทั้งแถวหน้าเลยนะครับแถวหน้าทั้งหมดเลย ครับเป็นแถวเรียงกระดานเดินเข้ามาหาท่านเลยนะครับ อ๋อทีละห้าทีละห้าก่อนเนาะ นะครับ รับแล้วท่านก็เดินออกไปเลยนะครับ หยิบน้ำไปคนละแพ็คด้วยครับหยิบน้ำไปคนละหนึ่งแพ็คนะฮะ แถวละห้าคนนะครับแถวละห้าคน นะครับ
อย่าลืมเอาน้ำด้วยนะครับ
ครับแล้วก็หยิบน้ำไปคนละแพ็คนะครับ
เอาไปตายกับเขาเลย แล้วจะไปบ้านไหนเนี่ย